ขอเจอตี้กากๆหน่อย ไม่ใช่กากแบบเจอตี้เล่นไม่เป็นอ่ะเจอตี้แรงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาแรงน้อยๆอ่ะ รู้ไหมว่ามันน่ากลัวขนาดไหน โอเคเขาอยู่ข้างในอ่ะ เอ้ยไม่โดนหืม อือหือเลยผมนี่อื้อหือเลย เฮ้ยเขาสายเนียนว่ะ เขาสายเนียนจริงๆด้วย ไหนอ่ะเอ้า อยู่ตรงนี้จริงๆ เราวนไปก่อนเราวนไปก่อนปึ๊บดักหน้า อุ้ยดักหน้าตีไม่โดน ดักหน้าแล้วต้องตีโดนบ้างแหละดักหน้าแล้วต้องตีโดนบ้างแหละ
Okay.
เฮ้ยหายไปไหนละ ผมไล่ตีผมไล่ตีมันต้องเป็นตัวไล่ตีฮะ ไม่มี perk ตายยากนะคนเนี้ย อุ้ยโอ้โหนิดเดียว ได้ ได้ ได้ใครใครมาส่องไฟกลับมาเดี๋ยวนี้ ก็นี่ไงล่ะใครมาส่องล่ะไฟหน้าใครมาส่องล่ะ ผมไม่ชอบเลยไฟฉายเนี่ย ตัวนี้เล่นยากมากครับผมว่า มันเล่นยากนะ แต่ว่าถ้าแบบบิงโดนๆนี่แบบ มันจะกลายเป็นง่ายไปเลยแหละแต่ว่าผมก็ยังเล่นไม่เก่งนะครับ ถ้าอ่านช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเล่นอยู่ใช้สมาธิ อืมล้มไปเลย คือเราอยากจะบอกเรานายว่า เราวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> เราวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ เราวิ่งเร็วเร็ว แต่ถ้ามีบิงจะจะดีกว่านี้นะเนี่ยเอาจริงๆ ถ้ามีบิงด้วยแบบจะดีมาก อ้าวเขาไม่ช่วยกันแล้วนู่นไง <laughs> เอาก่อนก็ได้ เรามี perk รักผัวกลัวตายนะไม่ใช่ รักตัวกลัวตายอยู่มันก็จะดีนิดนึง ตอนเขาบาดเจ็บมันก็จะช่วยให้เขาซ่อมไฟช้าด้วย ผมว่ามัน work มาก ตอนนี้ยัง blink ใช้งานไม่ได้นะอ๋อใช้ได้นะ เอ๊ แล้วก็เจ็บกันอยู่หมดทุกคนเนี่ยทำไม ทำไม เออเจ็บอ่ะเอาไฟฉาย โอ้โหอยากช่วยเพื่อน แต่แอบไม่เนียน ไฟฉายเนี่ยถ้าไปส่องใส่ฆาตกรเนี่ยฆาตกรฆ่าได้เลยนะครับ เฮ้เราเจอคน สุดยอดไปเลยล่ะ เราไม่บิงก่อนเราไม่บิงก่อนแป๊บนึงดูก่อน เอ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็จะ Live ทุกวันนะ แต่ว่า <laughs> ส่วนมากจะมีคำว่าขี้เกียจมาด้วยนะ ฮิวกันเร็วปีเลยนะสิ เฮ้ยโทเทมไฟเราอ่ะนายอย่ามายุ่งอย่างนี้ไม่ได้ดิ อันนี้คือไม่ได้บิงนะ แค่ไล่ตีนะ เราจะดักทางง่ายนะครับตัวเนี้ยเอาจริงๆมันดักทางง่ายมากเลยนะ ลืมแม่มบิงไม่ผ่านหรอ พี่มาให้ตีซะดีๆ เฮ้ยเขาหายอ่ะเขาหายไปในดงข้าวโพด มันก็ยังจะมันเนียนอีกเนาะ เฮ้ย ก็ได้ไม่เอาก็ได้ ไม่ไล่แล้วเขามาอุ้มตัวเองแล้ว ไม่โดนแทงหลังด้วยโคตรโชคดีเลย เราจะแขวนเข้าไปเรื่อยๆนะเราไม่ซีเรียสนะ แพ้ก็แพ้ฮะตอนนี้ เขาอยู่ตรงโน้น แต่เขาไม่มาปั่นเครื่องนี้นั่น มันใช่เลย เฮ้ยไม่โดน โอ้ยติด โอ้ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็รีบไปก็รีบไปพี่รีบอันนี้รีบอันนี้รีบจริงๆนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอืมจะทันไหมวะเนี่ย อุ้ยเสาไกลมากแล้วเดินช้าชิบ โอเค ตายแล้วหนึ่ง มาทุบไม้ให้มาทุบไม้ก่อน นี่ฟังเสียงอยู่นะ ไม่น่าวิ่งกลับมาเลยอะ <laughs> วิ่งกลับมาเพื่อโดนตีชัดๆ <laughs> ตีนี้มันดักทางง่ายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทำไมมันล้มกันหมดเลยวะเนี่ย อีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ ล่อก่อน ต้องล่อก่อน ล่อในการไปแขวนอ่ะ อุ้ยเขาซ่อมตัวกันเร็วมาก สุดยอดไปเลย ผมเดินเร็วอยู่นะพี่ เฮ้ย ไปไปไปเรากลับไปก่อน เราไปตีคนที่เขาจะมาช่วยก่อนดีกว่า เฮ้ย ตีไม่โดน ตีไม่โดน บิงนะ <laughs> มีการสะดุด สะดุดกับหลังมาด้วย โอ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ อุ้ยแม่ อันนี้ผมพลาด อันนี้ผมพลาดเอง อันนี้ผมพลาดเอง เราจะไล่คนไปฉายก่อน เขาน่าจะฉีกไปแล้วไหม ไม่เป็นไร ไปหาคนอื่นนะ โอ้โนโนโนเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว คืออยากตาย ใช่ไหมครับ หุย เขารู้ว่าผมจะดักอย่างเงี้ย เฮ้ย มีแทงหลังวะเนี่ย อีกสองคนจะเอาตัวรอดกันยังไงเนาะ เฮ้ย เขาปั่นเครื่องไหนกันเนี่ย ถ้าเครื่องพวกนี้ไม่ใช่แล้วจะเป็นเครื่องไหนไปได้ อ้าว อ้าว อืมเดี๋ยวก็โดนซะหรอก เนี่ยอันเนี้ยโดนแล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
Okay.
<laughs> เขาเรียกว่าช็อต ช็อตฮานะ <laughs> โอ้ย โอ้ยเกือบโดนเกือบเนียนละอันนี้เกือบเนียนละ <laughs> เกือบโดนหลอกแบบเต็มๆเลย เขาเจอหลุมแล้วปะเนี่ยหรือว่ายังไง ไม่เป็นไรให้เขาออกก็ได้ ออกออกไปเถอะ เดี๋ยวเรามาปิด stream กันดีกว่า อืม เป็นตัวผู้ชายซะด้วยสิ ให้เขาออกก็ได้ถ้าเขาเจอหลุมนะ ผมเดินหาเสียงหลุมดีกว่า โอ้ตรงนี้ไม่มีเลย เอา แล้วทำไมเขาไม่ลงหลุมไปวะตะกี้เนี่ย ผมไม่ใจดีหรอกนะอ๋อแต่เขาน่าจะมีกุญแจมั้ง เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ ถ้าเขามีกุญแจก็คือเขารอดได้เลย มามามา เนียนจัดโคตรเนียนฮะเป็นเป็นเอ่อช็อตที่อยู่ตรง ช็อตที่อยู่ตรงไหนเขาเรียกอะตรงนั้นอะ ตรงพุ่มไฟอะตรงนั้นอะเนียนมาก อุ้ยไม่โดน เอาจริงๆก็ มันก็ได้อยู่ แต่แต่ทำไมเขาไม่ลงหลุม อู้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เออไม่โดน ต้องตายแล้วแหละ อุ้ยไม่โดน คือโดนนะ <laughs> เนียนมากเนียนมาก แต่คือเขาไม่ลงหลุมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ลงหลุม คนเนี้ย <laughs> เขาไม่